หนึ่งไร่ไม่ยากจนค่ะท่านผู้ชม ถ้ารู้จักปรับภูมิทัศน์เขียนแผนผังว่าเราจะทำอะไรลงไปบ้างที่ท่านผู้ชมเห็น เดี๋ยวยายน้อยซูมให้ดูค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็เป็นมะละกอค่ะ เราวางแผนการปรับเปลี่ยนเนาะว่าเราจะปลูกอะไร พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ รุ่ม นี่นะคะ หญ้าเนเปียค่ะ ปลูกไว้ก็พอได้กินค่ะ ยายน้อยไม่ได้พูดผิดนะคะ ไม่ใช่ว่ายายน้อยกินนะคะ น้องวัวน้องกระบือค่ะ ปลูกไว้ก็พอได้กิน พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แอ่ง จะเรียกว่าแอ่งหรือเรียกว่าต่ำก็ได้เนาะ ไม่เหมาะสำหรับการปลูกพืช ยายน้อยก็เลยเอาหญ้าเนเปีย อิสราเอล เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือว่าหญ้าหวานนะคะ มันก็แล้วแต่เนาะว่ามันจะมี เขาเรียกอะไร มันมีมากมายหลายสายพันธุ์เนาะ แต่ยายน้อยปลูกเนเปียค่ะ นี่นะคะ แต่ตอนเนี้ยเขาสูงมากเลยค่ะ บดบังภูมิทัศน์หน้าบ้านของยายน้อย ยายน้อยก็เลยจะมาทั้งถากทั้งเกี่ยวเขาออกนะคะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนดูเนาะว่าก่อนถาก ก่อนเกี่ยวเป็นอย่างไรกับการแบ่งพื้นที่ในหนึ่งไร่มาทำทั้งการเกษตรทั้งปลูกหญ้าและยังปลูกพืชหัวใต้ดินอีกนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอ่าเดี๋ยวยายน้อยซูมให้ดูเนาะอ่าเดินเข้าไปเลยก็แล้วกันเนาะไม่เรียกว่าซูมหรอกอ่าเรียกว่าเดินเข้าไปเลยก็แล้วกัน อ่า อ่าก่อนที่จะให้ดูกระชายนะคะ เจอนี่ค่ะ เจ้าตัวนี้มาอยู่ขวางบังหน้าบ้านค่ะ <laughs> ล้อเล่นบังป่ากระชายค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าตัวนี้คือตัวอะไร เราจะเรียกเหมือนกันไหมคะ นี่นะคะ อย่าโดนเขานะคะ อันนี้โอ้ยเดี๋ยวจะมามองเล็บยายน้อยอีก อันนี้นะคะ บ้านยายน้อยเรียกว่าตัวร่านนะคะ ตัวร่าน แต่อันนี้ไม่ใช่สีเขียวเนาะ อันนี้จะเป็นสีอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ ถ้าโดนแล้วเขาจะอ่าขนเขาอาจจะแสบมากเลยค่ะ จะเรียกว่าแสบและเจ็บจี๊ดอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ถูกอะดีเนาะ นี่แล้วนั่นก็คือ สิ่งที่ชาวสวนจำเป็นต้องใช้ค่ะ กับการวาง นี่ ปั๊ม ปั๊มน้ำนะคะ เราก็มีการล็อกปัญแจไว้ค่ะ มีการล็อกปัญแจไว้ เห็นไหมคะ อันนั้นก็จะเป็นต้น อ่า ต้นอะไรต้นมะรุมค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นร้าน ร้านขายสินค้าของยายน้อยค่ะ เป็นทั้งร้านขายสินค้าทางการเกษตร แล้วก็เป็นทั้งอาที่นั่งชุมนุม คือว่านั่งปรึกษาหารือกันระหว่างพี่น้องหลังเลิกงานมาเนาะ นี่นะคะ handmade ค่ะ สินค้า handmade เป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นศาลาทำเองค่ะ รับรองน้ำไม่รั่วนะคะ เพราะเราใช้ระบบลูกฟูกค่ะ เราจะถอดโอ้ยยายน้อยก็คุยเกินไปออกนอกสวนแล้วค่ะ <laughs> ออกนอกสวนแล้วค่ะ เดี๋ยวรวบรัดตัดตอนเลยนะคะ อันนี้ก็คือบักเขียบหรือว่าอ่าอะไรนะน้อยหนาของยายน้อยค่ะ ต้องห่อเนาะถ้าไม่ห่อเดี๋ยวไม่ได้กินค่ะ อันนี้ก็พริกนะคะ เห็นยายน้อยไหมเนี่ย เห็นยายน้อยไหมคะเนี่ยยายน้อยจะจบแล้วเนาะก็เลยเอาตัวตนมาอ่ะยืนยันสักหน่อยนึงฮัลโหลเห็นยายน้อยหรือเปล่า นี่ค่ะ มัวแต่ทำคลิปเนาะอ้าวอันนี้จะลงมือเกี่ยวตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะหญ้าเนเปียค่ะ